คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามสุดเครียดเลย หลังจากเวียดนามหาสาเหตุว่าทำไมวอลเลย์บอลไทยถึงนำหน้าเวียดนามถึงขนาดนี้ แล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้เวียดนามไม่เคยเอาชนะไทยได้เลย สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องสตาร์ทคอมเมนต์อีกแล้วนะครับเราวันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกัน หลังจากชาวเวียดนามมีการตั้งคำถามกันเองเลยนะครับว่าทำไมวอลเลย์บอลถึงตามไทยไม่ค่อยทันเสียที แล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะก้าวข้ามไทย ดูเหมือนฟุตบอลเวียดนามยังเคยเอาชนะความกลัวต่อทีมชาติไทยได้เลย ในรอบหลายปีกว่าจะเอาชนะได้ แล้วทำไมวอลเลย์บอลหญิงทำไมเราเอาชนะไม่ได้เสียที ดูอย่างครั้งก่อนๆนะครับสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนามก็เคยเกือบเอาชนะไทยได้แล้ว แต่สุดท้ายไทยก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดีครับ ตั้งแต่รุ่นสมัยจนอดีตจนถึงรุ่นปัจจุบันก็เอาชนะไม่ได้ แถมยังเป็นนางรองให้กับวอลเลย์บอลหญิงไทยครับ แต่ในความเป็นจริงมันช่างปวดและโหดร้ายมากเลย แล้วมันเป็นปัจจัยในรายที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยประสบความสำเร็จเหนือกว่าเวียดนามมาตลอด น่าจะมีอยู่ไม่กี่ปัจจัยนะครับที่ทำให้เวียดนามนั้นด้อยกว่าไทยคือ คือระบบการฝึกซ้อมของทีมชาติทุกรุ่นทุกอายุ จะมีการฝึกกับโค้ชที่เป็นมืออาชีพและเป็นระดับทีมชาติทั้งนั้นเลยครับ ก็เลยมีการซึมซับมาตั้งแต่ทุกรุ่นทุกสมัย รวมถึงประเทศไทยก็มีศูนย์ฝึกมาตรฐานสู่สากลระดับโลก แล้วมีรูปแบบในการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างเข้มงวด แล้วก็คุณภาพที่สูงด้วยครับ แถมสโมสรวอลเลย์บอลไทยก็มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง จนทำให้นักกีฬาของวอลเลย์บอลไทยมีคุณภาพ แล้วก็สามารถลงเล่นที่ลีกต่างประเทศไปได้ในที่สุดครับ จนทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยก้าวเข้าสู่ระดับโลกไปในที่สุด แล้วนี่ก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยประสบความสำเร็จมากกว่าเวียดนามมาโดยตลอด เอาละครับทุกท่านไม่เป็นการเสียเวลาในการรับฟังเราไปฟังคอมเมนต์ก็ได้เลยครับ คอมเมนต์เวียดนามท่านแรกครับ ปัจจัยที่เราสู้ไทยไม่ได้มากที่สุด แล้วก็เห็นชัดมากที่สุดคือจำนวนปริมาณและผู้ฝึกสอนของวอลเลย์บอลทีมชาติ คอมเมนต์ถัดไปครับ การแข่งขันของเราก็เคยเกือบเอาชนะได้แล้ว เกือบเอาชนะเซตที่ห้าได้ แต่มันก็ยังคงเป็นเกมที่ห่างไกล เราน่ะมันมีจำกัดมากมาย เป็นไปได้หรือเปล่าที่เราน่ะจะเล่นดีกว่าไทย ในแมตช์นั้นน่ะฉันน่ะน่าเสียดายเหลือเกิน ที่เราน่ะแพ้ไทยในเซตที่ห้า คอมเมนต์ถัดไปครับ เราน่ะต้องยอมรับว่า บี หนึ่ง ของไทยน่ะมันดีกว่าเรา คอมเมนต์ถัดไปครับ ผมคิดว่าเวียดนามน่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาเดียวถึงขนาดนั้นหรอก แต่จริงๆแล้วไทยน่ะมีเทคนิคแล้วก็ความเก่งกาจอยู่ในทีม ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมากถึงขนาดนั้นเราก็คงเป็นฝ่ายเอาชนะไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ อันนั้นมันคือปัญหาสมัยก่อน แต่ตอนนี้นะเรามีตู้เย็นกับบิ๊กเกวียน เรานะไม่กลัวใครอีกแล้ว เรานะต้องมีจิตวิญญาณในการมุ่งมั่นของเวียดนาม เรานะยังเคยเอาชนะเกาหลีใต้มาแล้ว แล้วทำไมเราเอาชนะสาวไทยไม่ได้ล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูที่ซีเกมสองปีล่าสุดสิ คราวที่แล้วทุกคนก็พูดแบบเดียวกัน แต่โมเมนต์อุปสรรคของเราน่ะมันคืออะไร ดูอย่างซีเกมครั้งล่าสุดสิ เรานั้นต้องปรับปรุงเยอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าเราเอาชนะไทยไม่ได้ เราน่ะก็คงไม่มีปัญหาเลยหรอก แต่มันก็มีแมตช์สำคัญที่เราน่ะเกือบเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ช้าๆนะ เราน่ะต้องอ่านสถานการณ์ เราต้องมีจิตวิทยาสูง เราน่ะมีนักกีฬาอ่อนแอในเรื่องจิตวิทยา เทคนิคของเราก็อ่อนแอด้วย ถ้าเกิดเวียดนามปรับปรุงเรื่องนี้ได้เล็กน้อยนะ ในเวลาสั้นๆ เวียดนามน่ะจะเป็นทีมที่ดี คอมเมนต์ต่อมาครับ ในตอนนี้นะ ฉันนะเห็นไทยแค่แพ้แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น ที่เหลือน่ะไทยนำเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ การที่จะเท่าเทียมกับคนอื่นได้นั้น มันหมายความว่าเราน่ะต้องดีกว่าไทย แต่ในระดับตำแหน่งของไทยนะมันดีกว่าเวียดนามอีก เวียดนามนะก็มีกลยุทธ์ที่ดีเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนนี้ในตำแหน่ง บี หนึ่ง ของเราเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเท่าไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ในตอนนี้เรื่องความแข็งแกร่งของแต่ละตำแหน่งนะเรามีแค่ ซี สอง เท่านั้นที่เรานะเหนือกว่า แต่ในส่วนอื่นนะอาจจะใกล้เคียงหรือว่าเราอะนะอาจจะด้อย แถมยังมีบางตำแหน่งนะที่เวียดนามนะอาจจะดีกว่าด้วย แต่ความสูญเสียครั้งใหญ่คือเวียดนามนะไม่สามารถเปลี่ยนวิธีการเล่นได้จุดใดจุดหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ อีกทั้งโค้ชไทยเนี่ยก็ยังดีกว่าเรา แถมยังมีการลงทุนวอลเลย์บอลหญิงไทยด้วย แล้วในทุกๆตำแหน่งนะไทยเนี่ยก็ยังมีตัวแทน แถมยังมีเทคนิคที่ดี แล้วยังมีความมุ่งมั่นและความเท่าเทียมกับเวียดนามอีกด้วย คอมเมนต์ถัดไปครับ โค้ชไทยตอนนี้นะมันโคตรเก่ง โค้ชคนนี้เคยพาไทยเอาชนะรัสเซีย สองพันสิบสาม ได้ เป็นทีมรัสเซียที่เก่งที่สุด แล้วยังเป็นแชมป์เอเชีย สองพันสิบสาม สองพันเก้า แต่เวียดนามน่ะเพียงแค่ได้อันดับสี่เพียงเท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ นักวอลเลย์บอลไทยมันแทนกันได้หมดนั่นแหละ ดูเหมือนตัวจริงถ้าเกิดไม่มา ตัวสำรองก็ยังเล่นได้อยู่ คอมเมนต์ถัดมาครับ เราน่ะต้องยอมรับความจริงด้วยว่าเราน่ะอาจจะประมาทไทยในทุกครั้ง แต่ในบางจังหวะในที่สำคัญน่ะเราชอบพลาดเสมอ เล่นยังไงเราน่ะก็ยังเชียร์อยู่ แม้ว่าปีนี้น่ะเราจะหวังได้เหรียญทองก็ตาม แต่อย่าลืมนะไทยน่ะเหนือกว่าเรามาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยน่ะจะใช้ชุดหนึ่งอยู่เสมอนั่นแหละ ไม่ว่าจะเล่นรายการไหนก็ตาม คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเขาน่ะมีความพยายามและมีประสบการณ์ในนานาชาติมากมาย แต่ในกลับกันในขนาดเวียดนามแค่มีโฟทีก็ดีใจแล้ว แต่ในบางครั้งโฟทีก็ยังมีอาการแปลกๆ อาจจะเครียดก็ได้ แต่ในบางครั้งพอเวลาสำคัญเธอน่ะอาจจะมือแข็งเอง คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ เราน่ะต้องสู้กับศัตรูมากมาย ดังนั้นเลเวลของศัตรูน่ะมันมีมาก แต่เวียดนามน่ะก็ต้องผ่านสงครามจิตวิทยาไปให้ได้ คอมเมนต์ของคนถัดมาเลยครับ ฉันคิดว่าเวียดนามน่ะก็ยังมีอุปสรรคมากมายอยู่ ดังนั้นคนอื่นน่ะจะผ่านอุปสรรคไปได้ยังไง วัฏจักรแห่งการแพ้มันก็คงแพ้ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เดี๋ยวนี้เวียดนามน่ะมันมีเจนใหม่นะ ทุกคนน่ะก็อาจดีกว่าก็ได้ คอมเมนต์ของคนถัดไปครับฉันคิดว่าการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดคือสภาพจิตใจของเรา ทุกครั้งที่เราเจอกับไทยนะ เราจะรู้สึกประหม่า แต่พอเราเจอกับทีมอื่น เราไม่เป็นเช่นนั้น มันเป็นเพราะอะไรกันแน่เนี่ย คอมเมนต์ถัดมาครับ ในด้านจิตวิทยาของเรานะ่ะมันเป็นปัจจัยหลักก็เปล่า แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะแตกต่างกันก็ได้ แต่ปัจจัยจริงๆแล้วเราคือความสามัคคีก็กลยุทธ์ของเรา เรานะ่ะอาจจะมีความราบเรียบก็ได้ ถ้าเกิดเราเล่นในครั้งนี้ ดูอย่างซีเกมครั้งก่อนสิ ไทยนะเกือบจะโดนจุดจบของเวียดนามแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ในด้านจิตวิทยามันก็เหมือนฟุตบอลนั่นแหละ ฟุตบอลน่ะไทยอาจจะไม่ค่อยเก่งเหมือนเรา แต่ในวอลเลย์บอลไทยน่ะอาจเก่งอยู่เลยมา ดูอย่างวอลเลย์บอลของไทยสิ เอาชนะทีมชาติระดับโลกมามากมาย แพ้ก็คือแพ้นะ เราคงไม่มีข้อแก้ตัวเลยหรอก ในด้านจิตวิทยาน่ะมันเป็นข้ออ้างสำหรับความแพ้ต่างหาก ฟุตบอลไทยน่ะก็เคยได้แชมป์อะไรต่างๆนานา แต่เราก็ยังเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ สมัยรุ่นพี่สมัยก่อนนะ มันเกินความหมายยิ่งกว่านี้อีก ยิ่งเราเจอไทยสมัยก่อนยิ่งสู้ไม่ได้เลย คอมเมนต์ถัดไปครับ ดูอย่างวอลเลย์บอลเวียดนามสมัยก่อนสิ ยังมีการแข่งขันที่ค่อนข้างช้ากว่าสมัยนี้ แต่เวียดนามสมัยนี้มีทั้งความสูง มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความมั่นคง คอมเมนต์ถัดมาครับ กระบวนการที่จะเอาชนะไทยได้นะมันคงย่นเวลาไปอีกไกลวอลเลย์บอลหญิงไทยนะมันมีรูปแบบและการสัมผัสไปสู่ระดับโลกมากมายในหลายปี แต่เราเนี่ยก็ยังก้าวไปเล็กๆน้อยๆเรานะก็ต้องลองรุ่นใหม่ต่อไป คอมเมนต์ถัดไปครับ ปีนี้เรามีทานทุยกับตู้เย็น นี่มันคือผลลัพธ์ที่ดีแล้วกำลังสุกงอม คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันนะอยากให้เวียดนามโชว์ฟอร์มเหมือนซีเกมในปีที่แล้วจัง คอมเมนต์ถัดมาครับ พรพรรณนะเธอนะมีการเล่นที่สวยงาม คอมเมนต์ถัดไปครับคลาสของไทยนะมันเหนือกว่าเรามาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ แมตช์แรกก็แมตช์ไหนล่ะที่ความทรงจำของเรานะจะเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ แต่เวียดนามน่ะยังไม่เคยเอาชนะประเทศไทยได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ สมาคมของเวียดนามตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปีนี้เคยเอาชนะไทยตอนไหนเนี่ย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ปีที่แล้วน่ะฉันโคตรน่าเสียดายที่เราน่ะเอาชนะไทยไม่ได้ คอมเมนต์ของคนต่อไปครับซีเกมเรานำสิบสามต่อสิบเอ็ด ในเซตที่ห้าฉันน่ะคิดว่าเราชนะแล้ว แต่ปรากฏว่าจากนั้นก็ สิบสามต่อสิบสาม จากนั้นไทยก็มีการเปลี่ยนตัวแล้วเราก็แพ้ ตอนนั้นน่ะฉันรู้สึกโคตรโกรธ แล้วนี่เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ไทยน่ะมันยังมีทุกตำแหน่งที่ดีกว่าเรา ดูบางคนไปเล่นที่สหรัฐ ดูบางคนไปเล่นที่ยุโรป ดูแต่เวียดนามสิ เธอน่ะไปเล่นถึงขนาดนั้นได้เปล่า แถมไทยน่ะมันชอบทำลายความมั่นใจของเราไปอีกด้วย จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากวอลเลย์บอลชาวเวียดนามก็มีการตั้งคำถามกันนะครับว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เวียดนามด้อยกว่าไทยจนทำให้ตอนนี้ไทยน่ะเขาอยู่ระดับโลกไปแล้ว ส่วนเราน่ะยังแค่ตามไทยไปเรื่อยเท่านั้น แล้วมันมีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้วอลเลย์บอลเวียดนามน่ะเอาชนะไทยได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้วอลเลย์บอลไทยน่ะเหนือกว่าเวียดนามทุกด้านเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน